เรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ฮะล่าสุดครับมีการดีเบตกันนะโดนัลด์ทรัมป์นี่รู้สึกจะไปออกรายการอะไรสักรายการหนึ่งนะเมื่อคืนแล้วก็มีการพูดถึงการหยิบเอา Bitcoin เอามาใช้ในการลดหนี้สหรัฐอเมริกานะเพื่อนๆคิดว่าประเด็นนี้เป็นอย่างไรนะครับท่ามกลางกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควรนะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะดีเบตก็รู้ว่ามันเหมือนโต้วาทีนะมันก็มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยมองว่า Bitcoin เนี่ยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการช่วยลดหนี้สหรัฐอเมริกาที่มันเพิ่มสูงขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยฟังคำนี้แล้วก็แบบว่าโอ้ชอบมากนะฮะทำได้หรือเปล่านะมีการตั้งคำถามแบบนี้นะฮะกับผู้ผู้รู้หรือกูรูต่างๆนะครับแล้วก็อีกกระแสหนึ่งบอกว่ามันไม่ได้หรอกนะฮะมันเอาไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะลดหนี้อย่างนั้นไม่ได้อืมก็ว่ากันไปนะฮะเพื่อนๆคิดยังไงครับว่าการเอา Bitcoin ไปช่วยแก้ไขปัญหาหนี้หนี้ของสหรัฐเนี่ยที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ยเอาไปแก้ได้ด้วยนะฮะกลุ่มที่บอกว่าแก้ได้นะครับเขาเขาบอกว่ามันจะมีตัว financial tools นะมีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่สามารถไปช่วยให้เหมือนคล้ายๆไปทำกำไรไหมทำกำไรกับ บี ที ซี นะอ่ะสมมติเอาง่ายๆนะอยากจะได้กำไรจาก บี ที ซี ทำไงนะก็รัฐบาลสหรัฐก็ออกข่าว something นะ short เอาไว้ก่อน <laughs> ทำได้ปะวะ <laughs> ซึ่งมันไม่ได้ไงถ้าทำแบบนั้นมันก็น่าเกลียดไงมันก็ดูดเงินคนอื่นเข้าไปจากตลาดทุนนะไปลดหนี้ซึ่งมันไม่ถูกต้องหรอกแบบนั้นนะครับแล้วก็ไอ้แบบหนึ่งที่เอ่ออีกอีกฝ่ายหนึ่งแล้วกันนะที่มองว่าไม่เห็นด้วยก็คือบอกว่ามันแก้ได้นะฮะมันแก้ได้นะสำหรับไอ้ตัวไอ้หนี้สหรัฐเนี่ยแต่ว่าวิธีแก้ของมันก็คือลบดอลลาร์ทิ้งดิลบดอลลาร์ทิ้งต่อไปนี้ก็ถ้าจะใช้ Bitcoin ไปเลยนะใช้ Bitcoin back ไปเลยพอใช้ Bitcoin back ไปเลยเนี่ยรัฐบาลก็กู้ไม่ได้แล้วไงกู้ไม่ได้แล้วก็ไม่มีหนี้แล้วไงนะ <laughs> มันก็เป็นการถกเถียงกันแบบกำปั้นทุบดินมากๆนะแล้วก็ทางโดนัลด์ทรัมป์เองฟังก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะเรื่องของการหายไปของดอลลาร์นะคือแกต้องการลดหนี้แต่แกไม่ต้องการให้ดอลลาร์หายไปนะฮะนี่คือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์แกต้องการนะก็มีการพูดพูดคุยกันอยู่นะแต่ว่ามันก็หาข้อสรุปไม่ได้หรอกนะสุดท้ายมันก็ถกเถียงกันอยู่เป็นครั้งคราวนะฮะ